รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขวัญเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง วันนี้จุดหมาย Khongkwan เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลื่องชื่อของ Andaman จังหวัด krabi ที่ใครมาเที่ยว krabi ต้องมาที่นี่ ของดีอำเภอลำทับ บ้านไร่ตะวันหวาน มาชมดอกไม้สวยงาม สายหมอกยามเช้า เหมือนได้มาเยือนถิ่นเหนือในสไตล์ภาคเหนือณจังหวัด krabi ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การเดินทาง Khongkwan วันนี้ผ่านเส้นทางสวยงาม ถนนสายเล็กๆเงียบสงบ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ทิวเขาสวยงามร่มรื่น สองข้างทางล้อมรอบไปด้วยสวนปาล์ม เรากำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอลำทับจังหวัด krabi ค่ะ อาณาจักรกว้างใหญ่บนพื้นที่ หกร้อย กว่าไร่ คือสถานที่เล่าเรื่องราวความพยายามของนักพัฒนาคนเก่งของจังหวัด krabi พี่สาววันตันหญิงแกร่งที่เปลี่ยนพื้นที่รกร้าง พื้นที่ป่าดินเสื่อมโทรมไม่มีแหล่งน้ำ ให้กลายมาเป็นศูนย์รวมความรู้ด้านเกษตรในอำเภอลำทับจังหวัด krabi บ้านไร่ตะวันหวาน โอ้โห แปลงดอกไม้สวยมากเลยนะคะ เข้ามาก็เจอนี่เลยค่ะ สวยมากค่ะ ส่วนด้านนี้สีชมพูสดใสนี่คือดอกยี่โถนั่นเอง นี่นะคะเซียนมาเลสวยมากเลยค่ะ มีหลายสีนะคะ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็เป็นภาพความสวยงามยามเช้าที่ตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นกับดอกไม้นานาพันธุ์ที่บ้านไร่ตะวันหวานค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ มีดอกไม้หลากหลายพันธุ์จริงๆนะคะ สองข้างทางที่เราเดินมาทั้งทานตะวันนะคะ แผงพวย ส่วนนี้นะคะ ดอกคอสมอสสวยมากๆเลยล่ะค่ะ โอ้โห ที่นี่สามารถปลูกดอกคอสมอสได้ด้วยนะคะ มีหลากสีนะคะ นี่มีทั้งสีขาว สีชมพูนะคะ รวมทั้งสีบานเย็นด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบดอกคอสมอสนั้นแนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ สวยมากจริงๆมุมนี้ คุณผู้ชมคะ มุมสูงที่ขวัญมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงบอลลูนโดดเด่นตรงนี้นะคะ สามารถมองเห็นดอกไม้ได้รอบทิศทางเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ดอกไม้หลากสีนะคะ เป็นดอกไม้ที่พี่สาววันนั้นนำมาจากทางภาคเหนือมาปลูกที่นี่ รวมทั้งดอกไม้ในพื้นถิ่นจังหวัดภาคใต้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของดอกไม้นั้นต้องไม่พลาดนะคะ มาเก็บภาพความประทับใจที่นี่กันได้นะคะ ไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคเหนือค่ะ มาที่ krabi ลำทับนะคะ ก็มีดอกไม้ทางเมืองเหนือให้ได้ดูด้วย รวมทั้งได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่เราสามารถเดินทางมาท่องเที่ยว วิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่บ้านไร่ตะวันหวานที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนำมาใช้ในพื้นที่มีทั้งแปลงเกษตร ปลูกผสมผสานทั้งดอกไม้และก็พืชผักด้วยล่ะค่ะ สวยงามมากๆค่ะ
โซนไม้ดอกเราเองนะคะเราก็เชื่อมไปกับโซนศาสตร์พระราชาพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะก็เดี๋ยวจะไปมองอีกอีกช่วงหนึ่งนะคะว่าในสวนไม้ดอกเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะคะที่มาผสมผสานไว้ที่นี่นะคะ กวางตุ้ง พืชนะคะอย่างหนึ่งที่เราสามารถเอามาปรุงอาหารได้นะคะดอกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็อยู่ในบ้านไร่ตะวันหวานในแปลงสวนไม้ดอกนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในโซนของศาสตร์พระราชาไม่ว่าจะอยู่ในสวนไม้ดอกนะคะเราก็มีโซนหนึ่งนะคะที่จะ เชื่อมโยงให้เห็นว่าผักต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นปูเล่นะคะที่ปลูกทางภาคเหนือก็พามาไว้ที่นี่ได้นะคะทุกอย่างผสมผสานกันนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่เดินทางและไม่สะดวกที่จะไปทางไกลนะคะก็ขอให้ คิดนะคะว่าไม้เมืองเหนือบ้านไร่ตะวันหวานพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมคะยามเย็นแบบนี้นะคะสวนดอกไม้เมืองเหนือร่มรื่นและก็สวยงามมากๆเลยนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นบลูซันเวียนะคะสีม่วงสีออกสีม่วงน้ำเงินนะคะสวยมากๆเลยละค่ะแล้วก็ข้างๆนะคะก็จะเป็น เสี้ยนมาเลยนะคะหรือว่าเสี้ยนฝรั่งนะคะรอบๆก็จะมีดอกไม้นานานะคะทั้งของพื้นถิ่นใน krabi นะคะรวมถึงเมืองเหนือด้วยอย่างตรงนี้นะคะบานชื่นช่อเล็กๆนะคะ เรสซันเวียด้วยนะคะรวมถึงนี่ค่ะดอกที่หายากมากๆเลยนะคะคอสมอสนั่นเองนะคะซึ่งมีหลากหลายสีค่ะทั้งสีขาวสีชมพูนะคะรวมทั้งสีบานเย็นด้วยส่วนนี้นะคะพยัคฆ์หมอกนะคะดอกสีม่วงอ่อนแบบนี้นะคะหรือว่าสีน้ำเงินอ่อนๆแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของดอกไม้นะคะต่อไปนี้ไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคเหนือเพื่อชมดอกไม้เมืองเหนือนะคะแค่เดินทางมาที่อำเภอลำทับจังหวัด krabi นะคะก็จะเจอกับดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะและที่ขวัญชอบมากที่สุดอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ สวน Forget Me Not นะคะ Forget Me Not น่ารักมากๆเลยนะคะสีม่วงนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ซึ่งสวนแห่งนี้นะคะเป็นสวนศาสตร์พระราชาพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ นอกจากมีดอกไม้แล้วจะมีผักพื้นเมือง ผักพื้นถิ่นที่ปลูกด้วยนะคะ เป็นสวนผักมาดูกันเลยค่ะ
นี่ก็เราจะมีทั้งมะเขือนะคะ มีผักกวางตุ้งนะคะ มีหลายอย่างด้วยกันเนี่ยเช้าถ้าทานอาหารเช้าที่นี่นะคะ เราก็จะมีผักสวนครัวจากไร่เรามีในโซนของศาสตร์พระราชาด้วยนะคะ
อืมไกล
ผักสวนครัวหลากหลายเลยค่ะ สะระแหน่นะคะ มีต้นหอม มีกุ้ยช่ายนะคะ เราก็
คะน้ามีดอกด้วย
เนี่ยก็รื้อแปลงเก่าไปแล้วนะคะ เก็บ ผลผลิตไปแล้ว แล้วก็มาปลูกใหม่อีก นี่เป็นกวางตุ้งเป็นปูเล่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปปรุงอาหารได้ละค่ะ นี่บางส่วนก็เอาไปเป็นภาษาใต้เรากินทานขนมจีนเนี่ยเรียกว่าผักเหนาะ
มีผักหนอก
นะคะ ค่ะ มีผักเหนาะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เคียงค่ะ
อยากให้คุณได้รู้จักว่าที่นี่มีดอกอะไรบ้างนะคะ อย่างแพงพวยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยยุงห่างไกลเลยนะคะแต่พื้นที่ของเรานะคะ
อ๋อ
คุณขวัญดูตอนนี้เนี่ย ไม่มียุงเลยนะคะ เพราะมันเป็นช่องลมนะ ลมจะโฟตลอดเนี่ยค่ะ นะคะ ดอกไม้ที่นี่ทุกอย่างนะคะ เราไม่ตัดต่อพันธุกรรมนะคะ
อืม
เราสามารถที่จะปลูกได้เลยปลูกเมล็ดได้เลย
ได้เลย
แล้วก็ตัดตัดต้นเนี่ยไปเพาะชำได้นะคะ พยับหมอกค่ะ อันนี้อยู่อยู่แนวรั้ว อันนี้จะเป็น ต้นไม้ที่อายุอยู่ได้นานมากนะคะ ก็จะเป็นสามารถเป็นซุ้มเป็นแนวรั้วได้นะคะ
ก็คือเรียกว่าพี่สอยบอกว่าที่นี่อ่ะเป็นมีดอกไม้เมืองเหนือมากมายเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเกิดใครในพื้นที่
ค่ะ
krabi ไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคเหนือก็สามารถมาที่นี่แล้วมาดูดอกไม้เมืองเหนือได้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ อากาศเราก็ได้ด้วยนะคะ แม้ว่า เอ่อ ช่วงกลางวันเนี่ยแดดมันจะจ้านะคะ แต่ว่าด้วยลมนะ ลมจะเย็น แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะคะ
นี่
คอสมอสนี้ตอนนี้เราเพิ่งหมดไปนะคะ
ค่ะ
ดอกเพิ่งหมดไปเนี่ยกำลังจะรื้อแปลงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวที่เราเพาะพันธุ์ไว้แล้วนะคะ ของเราก็จะมาปลูกใหม่นะคะ คิดว่าสองเดือน สองเดือนข้างหน้าเนี่ย อีกเดือนกว่าๆนะคะ จะสวยมากค่ะ เราก็จะรองรับทุกฤดูกาล ก็คือคนมาทุกครั้งก็จะได้เห็น ดอกไม้หลากหลายพันธุ์นะ
หลากหลายพันธุ์ชื่นนี่เป็นพันธุ์เล็กเหรอคะ
บานชื่นนี้เรียกบานชื่นแคระ ค่ะ บานชื่นชื่นแคระนะคะ
อืม
ดอกเขาจะแบบเยอะมากนะคะ ใบมันจะน้อยนะคะ
ตรงนี้สวยมาก
อันนี้สวยค่ะ บลูซันเวีย
ใช่ค่ะตรงนี้แล้วเด่นมาก
เอ่อนานมากนะคะเขาอยู่ได้ประมาณเกือบสามเดือน แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะตัดตรงเลยดอกเข้าไปที่ดอกร่วงโรยเนี่ย แล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่อีก ส่วนดอกไม้ในบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ เรามีอะไรที่หลากหลายกิจกรรมนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้มา เอ่อ ชื่นชมที่นี่ก็คือสวนไม้ดอกของบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ เพราะว่า ไม้ดอกทุกอย่างอย่างที่พี่บอกเนี่ยนะ เอ่อ ที่เราพูดพูดกันเนี่ยจะเป็นไม้เมืองเหนือซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้มองว่า เอ่อ ทางเมืองเหนือนะคะ เรามีสวนไม้ดอกเรายกเมืองเหนือมาไว้ที่นี่นะคะ ในบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมา krabi นะคะ ไม่ได้นึกถึงแค่แค่ทะเลนะคะ เอ่อ แค่เกาะแก่ง แต่นึกถึงการท่องแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ตามศาสตร์พระราชาพัฒนาอย่างยั่งยืนที่บ้านไร่ตะวันหวาน ซึ่งเรามีสวนไม้ดอกแบบเมืองเหนือ ให้ชมที่นี่ได้ทั้งปีนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทั้งปีนะคะแต่ละ เดือนนะคะแต่ละวันเนี่ยก็จะมี ต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะเราก็จะปรับเปลี่ยนไปนะคะเราก็มี ที่เพาะพันธุ์อยู่แล้วนะคะเราเป็นต้นไม้ทุกต้นที่ได้เห็นเนี่ยไม่ได้ตัดต่อพันธุกรรมพืชเลยนะคะเราสามารถที่จะเอาเม็ดแล้วก็ปลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นของบ้านไร่ตะวันหวานเองทุกอย่างพืชทุกชนิดที่นี่นะคะเราไม่ตัดต่อพันธุกรรมนะคะสามารถที่จะ ให้กับชาวบ้านนะคะที่จะไปเพาะปลูกกันต่อๆไปได้ค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่บ้านไร่ตะวันหวานนะคะอำเภอลำทับจังหวัด krabi ก็คือเรื่องของกาแฟนะคะ ในอดีตค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วปัจจุบันนี้ค่ะก็มีเกษตรกรในพื้นที่นะคะได้หันมาปลูกกาแฟเพิ่มมากขึ้น ความสำคัญอยู่ตรงที่กาแฟที่นี่นะคะเป็นกาแฟนี่เลยค่ะ จี ไอ นะคะซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าพื้นที่ตรงนี้นั้นมีความเหมาะสมในการปลูกกาแฟและรสชาติเป็นหนึ่งของลำทับนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ข้างๆที่เห็นจะเป็นต้นกาแฟหมดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เป็นต้นกาแฟที่ปลูกเอาไว้นะคะ ส่วนด้านในมีกาแฟให้ชิมกันด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ ของกาแฟบ้านไร่ตะวันหวาน นี่เป็น เมล็ดกาแฟ คั่วสดนะคะ นี่ มีตัวอย่างให้ดูในนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นกาแฟดินแดงโรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนนี้ก็คือ กาแฟชงพร้อมดื่ม ของบ้านไร่ตะวันที่บอกว่าเป็นกาแฟ จี ไอ นะคะนี่ค่ะ เมล็ดกาแฟนะคะนี่ บรรจุภัณฑ์กล่องนะคะ ก็จะมีเขียนข้อมูลไว้ให้ด้วยแหละค่ะว่าเรื่องราว สตอรี่นะคะของกาแฟบ้านไร่ตะวันหวานว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอลำทับ เคยเป็นป่าทึบมาก่อนนะคะ แล้วก็มีการปลูกกาแฟกันมากที่สุดนะคะ นี่นะคะเป็นข้อมูลต่างๆของกาแฟที่นี่เป็นกาแฟขึ้นชื่อจริงๆนะคะ ถ้าพูดถึงกาแฟลำทับต้องเป็นกาแฟ จี ไอ ที่นี่เท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็คือผลกาแฟสดจากต้นนะคะ เราได้เห็นกาแฟสำเร็จรูปกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจะพาไปดูต้นกาแฟสดๆที่ต้นกันค่ะ โรบัสต้าค่ะ โอ้โห ต้นนี้กาแฟเต็มต้นเลยสุกแล้วด้วย คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนกาแฟนะคะ อย่างเนินเขาตรงนี้ทั้งเนินนะคะ ก็ปลูกกาแฟเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เยอะมากนะคะ เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้านั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าแต่เดิมนั้นพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ปลูกกาแฟ เพราะฉะนั้นที่อำเภอลำทับตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการปลูกกาแฟโรบัสต้ามากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ได้ จี ไอ ด้วยนะคะ เป็นพืชบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ที่ยืนยันว่าที่นี่นั้น มีสภาพความเหมาะสมทั้งอุณหภูมิ ภูมิอากาศภูมิประเทศทำให้กาแฟของที่นี่นั้นรสชาติดีค่ะ เป็นกาแฟ จี ไอ ของ krabi ที่ขึ้นชื่อค่ะ อำเภอลำทับจังหวัด krabi นั่นเองค่ะ นี่เยอะมากค่ะ โอ้โห นี่นะคะโรบัสต้าเป็นกาแฟ จี ไอ ของที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของการเก็บไปแล้วนะคะ พี่เขาก็จะมาเก็บไปตอนเช้า เห็นไหมคะนี่นะคะ ด้านบนนั้นเต็มเลยค่ะ กาแฟทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แดงทั้งต้นเลยนะคะ นี่ โอ้โห เยอะมาก นี่ กาแฟโรบัสต้านะคะ กาแฟชื่อดังของที่นี่ ต่อไปถ้าเกิดพูดถึงอำเภอลำทับจังหวัด krabi นอกจากนึกถึงบ้านไร่ตะวันหวานแล้วก็ต้องนี่ค่ะ กาแฟค่ะ กาแฟ จี ไอ ของที่นี่นะคะ อุ้ยเต็มต้นเลย
ก็เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะคะ กาแฟดินแดง ดินแดงก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะงั้นกาแฟที่นี่เราเรียกว่ากาแฟ จี ไอ นะคะ เป็นใบบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ ทำไมเป็น จี ไอ นะคะ J ก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะว่าเป็นกาแฟของพื้นที่จริงๆ เอ่อ เป็นการสร้างนะคะ เอ่อ แรงจูงใจนะคะที่จะให้ชาวบ้านที่นี่นะคะได้รักษากาแฟพื้นบ้านโรบัสต้าของที่นี่ไว้ กาแฟที่เขาปลูกเนี่ยเขาไม่ใส่สารเคมีนะคะ ไม่ใช้สารกำจัดแมลงนะคะ หรือเอ่อไม่ใช้อะไรที่มันแปลกปลอมนะ การเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ จากใน กาแฟจริงๆนะคะ แก่จัดนะคะ ผลผลิตเนี่ยได้คุณภาพทางบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ ได้มี นโยบายนะคะว่าเราสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนที่เขายังปลูกกาแฟดั้งเดิมอยู่เนี่ยก็สร้างแรงจูงใจด้วยการที่ให้ราคานะคะ ซื้อมาสี่ปีแล้วนะคะ ในราคาที่เก้าสิบบาท ถ้าเขาได้ปีหนึ่งแสนหนึ่งเนี่ยราคาตลาดเนี่ยเท่ากับทางไร่ได้มอบให้เขาเนี่ยเป็นโบนัส สามหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นแรงจูงใจ สิ่งหนึ่งที่เราได้ ทางบ้านไร่ตะวันหวานที่จะคืนสู่สังคมนะคะ ก็คือในการที่เราจะดูแลเรื่องการตลาดนะคะ ให้กับชาวบ้านที่นี่ในการที่จะให้เขารักษา กาแฟนะคะ พันธุ์โรบัสต้าเป็นกาแฟพื้นเมืองของที่นี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตำบลดินแดงเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นพื้นที่ปลูกกาแฟนะคะ ดินดีมากนะคะ เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความงดงามนะคะ เป็นจุดบาหลีนั่นเองนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซียบาหลีนะคะ ก็ได้พบกับความมหัศจรรย์ศิลปะของบาหลีแบบนี้นะคะ เพียงแค่มาที่นี่ค่ะ บ้านไร่ตะวันหวานนะคะ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนเพื่อคนในชุมชนและคนไทยค่ะ
ถ้าขึ้นไปเนี่ยเป็นจุด ชมวิวนะคะก็คือเอ่อเรียกว่า บนประตูบาหลีบนทุ่งคาทองนะคะคำว่าทุ่งคาทองปลายทับใหม่ ช่องไหแตกนะคะขอไว้ข้าวนาปูนะคะและมีอีกหลายๆชื่อก็คือสถานที่ที่เป็นหมู่บ้านของตำบลดินแดงทั้งสิ้น
คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่กันภายในบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบลลำทับจังหวัด krabi นั่นเองนะคะ อย่างตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องห้ามพลาดนะคะ เมื่อเราเดินทางมาที่บ้านไร่ตะวันหวาน จุดตรงนี้ก็คือจุดบาหลีนั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นการนำศิลปวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียบาหลีนะคะ มารวมไว้ที่นี่นะคะ ด้านในค่ะจะมีประตูบาหลีด้วยตามขวัญมาเลยค่ะ มีประตูอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีความพิเศษ เดี๋ยวขวัญจะเปิดให้ดูนะคะ ประตูตรงนี้นี่ ด่านที่จะเข้าไปด้านในนะคะ เปิดออกมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าว โอ้โห เป็นป่าไม้นะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ ภายในบ้านไร่ตะวันหวานนั้น มีการปลูกพืชนะคะ ปลูกต้นไม้ต่างๆไว้มากมายนะคะ ทั้งไม้ดอกไม้ผลนะคะ ที่นี่กว่า สามหมื่น ชนิดเลยนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถมาเรียนรู้เรื่องของพันไม้พันธุ์พืชได้นะคะ เป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนั่นเองนะคะ จะเห็นว่ารอบๆขวัญนะคะ ก็จะมีพืชหลากหลายนะคะ อย่างตรงนี้บอกว่าเป็นต้นตีนเป็ดแดงนะคะ ที่ยังปลูกเอาไว้ที่นี่นะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีน้องๆชาวบ้านประชาชนในชุมชนนี้แหละค่ะ เดินทางมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของพันไม้ต่างๆ ที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่ลำทับจังหวัด krabi นะคะ เห็นไหมคะว่าร่มรื่นมากๆเลยค่ะ อากาศดีด้วยนะคะ เพลินเลยค่ะ ต้นไม้เยอะมาก นี่ไม้รากอากาศนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงน้ำตกไหมคะคุณผู้ชม นี่ไงคะ น้ำตกจริงๆด้วย โอ้ มีน้ำตกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำตกที่ทำขึ้นมานะคะ ไหลมาจากด้านบนนะคะ ก็ลงมากระทบ จะเห็นว่ามีรุ้งด้วยนะคะ นั่นค่ะ รุ้ง รุ้งก็เกิดการหักเหของแสงนะคะ มาเจอกันระหว่างน้ำแล้วก็แสงแดดอ่อนๆทำให้เกิดเป็นรุ้งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ในแต่ละวันจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวรวมถึงนักเรียนโรงเรียนต่างๆนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องพันไม้ที่นี่นะคะกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะที่บ้านไร่ตะวันหวานตรงจุดบาหลีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถให้น้องๆนั้นได้มาศึกษาเรียนรู้เรื่องของพันไม้เรื่องของการดูแลพันไม้ในพื้นที่บ้านเรานั่นเองนะคะอย่างวันนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีรถบัสหลายคันนะคะรวมถึงน้องๆหลายคนนะคะที่ให้ความสนใจเดินทางมาที่นี่ค่ะ จุดนี้ก็เป็นเหมือนจุด สำหรับชมวิวนะคะเป็นจุดชมวิวให้เราได้ดูมุมสวยๆของที่นี่นะคะ นี่ โอ้โหเห็นพื้นที่สวนปาล์มด้วยนะคะด้านหน้าเราก็จะเห็นพระเสวตนะคะเดี๋ยวตอนเย็นผมจะพาขึ้นไปดูพระเสวตนะคะเห็นทิวเขานะคะแล้วก็สวนปาล์มอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนที่นี่นะคะก็จะเป็นสวนปาล์มค่ะปัจจุบันนะคะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะคะให้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของชุมชนนะคะมีหลากหลายโครงการที่นี่นะคะทั้งการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะรวมถึงการท่องเที่ยวเกษตรตามแนวโครงการประชารัฐเป็นการนำนโยบายต่างๆของรัฐบาลมาใช้ที่นี่ด้วยนะคะ
ถ้าเราขึ้นไปบนทุ่งคาทองนะคะที่มีทั้งห้องพักแล้วก็เป็นประตูบาหลีนะคะ พื้นที่ตรงนั้นเมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวเลยนะคะเป็นหินทั้งหมดเลยนะคะแต่เราสร้างป่าขึ้นมาได้อย่างไรนะคะถ้าใครไปเห็นเนี่ยเห็นป่าแบบนี้เนี่ยที่ไหนก็มีได้นะแต่ถามว่า เมื่อก่อนป่าไม่เคยมีเลยนะคะแต่ต้นหูต้นหูกระจงแดงต้นไม้หลากหลายนะคะที่ขึ้นมาเนี่ย เอ่อเราใช้ ดินนะคะดินของที่นี่ดินแดงที่พื้นที่ข้างล่างมานะแล้วก็ใช้จาก ทลายเปล่าของปั๊มน้ำมันนะคะ เรามาปูหนาประมาณแปดสิบเซนนะคะแล้วก็ปลูกป่าขึ้นมา สิ่งดีที่ที่ของหินตรงนี้ก็คือเป็นโดโลไมต์ที่สามารถทลายเปล่าเนี่ยไปย่อยนะคะย่อยสลายได้นะคะก็ได้สร้างป่าขึ้นมานะคะ
โหสวยมาก นี่ล่ะค่ะเจอแล้วค่ะประตูบาหลีนั่นเองนะคะที่บอกว่าเป็นการจำลองเป็นการนำรูปแบบของประตูบาหลีนะคะเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศอินโดนีเซียนะคะมาจำลองไว้ที่นี่นะคะก็เป็นประตูบาหลีกิ๊บเก๋สไตล์บ้านไร่ตะวันหวานนั่นเองนะคะหลายคนที่มาที่นี่นะคะก็จะมาถ่ายภาพตรงนี้แหละค่ะเป็นภาพความประทับใจเก็บเอาไว้นั่นเองนะคะอุ้ยสวยจริงๆนะคะอยากถ่ายภาพอ่ะ เดี๋ยวขอยืนถ่ายภาพนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมคะ อย่างบริเวณตรงจุดชมวิวบาหลีตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆมุมให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ได้มาเก็บภาพความประทับใจ ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ ภายในจังหวัด krabi เดินทางมาเที่ยวที่นี่เยอะมากนะคะ ทุกคนจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข ได้ถ่ายภาพคู่กับประตูบาหลีนะคะ รวมทั้งได้มาชื่นชมความสมบูรณ์ของพันไม้ต่างๆ ภายในบริเวณจุดนี้ด้วยค่ะ อย่างตรงนี้ก็จะมีชิงช้านี่แหละค่ะ น่ารักน่ารักให้ได้มานั่งพักผ่อนไกวเปนะคะ ระหว่างที่เรารอเดินทางไปต่อค่ะ มาเดินชื่นชมพันไม้กันต่อนะคะ อย่างที่เห็นว่ามีพันไม้อยู่หลากหลายมากนะคะ กรงนกกระตั้วนะคะ นกแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นนกนะคะ เรียกว่าเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดที่มีความกลมกลืนธรรมชาตินั่นเองค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ขวัญกำลังดูนกยูงนะคะกำลังรำแพนตัวสีน้ำเงินนะคะ ปีกสีเขียวน้ำเงินสวยมากเลยค่ะ มีสองตัวที่กำลังรำแพนนี่คือนกยูงตัวผู้นะคะ ส่วนตัวสีขาวนั่นคือตัวเมียค่ะ อุ้ยได้เห็นสวยมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาที่ krabi นะคะนึกถึงที่ท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์นะคะที่บ้านไร่ตะวันหวานนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่จะได้ทำนะคะ ว่าให้ใคร ที่มาที่นี่แล้วก็ไปบอกต่อนะคะว่า มาที่ krabi เนี่ยมันมีเมืองเหนือนะคะอยู่ที่บ้านไร่ตะวันหวานฉันคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้ทำเนี่ย เราได้ทำให้กับบ้านเกิดของเราแล้วนะคะก็ถ้าใครมาเที่ยวที่ krabi นะคะ ก็อยากให้นึกถึงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะคะที่บ้านไร่ตะวันหวานตำบลดินแดงอำเภอลำทับจังหวัด krabi ค่ะ
บ้านไร่ตะวันหวานคือคำตอบของการเดินทางมาดูศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ การทำการเกษตรตามแนวทางศาสตร์พระราชา พัฒนาอย่างยั่งยืน ที่กลายเป็นวิสาหกิจชุมชนขนาดใหญ่บนพื้นที่ หกร้อย กว่าไร่ ให้ชาวบ้านในอำเภอลำทับได้ทำกิน มีรายได้ ทั้งการปลูกกาแฟ จี ไอ บ้านไร่ตะวันหวาน หนึ่งเดียวในอำเภอลำทับจังหวัด krabi การปลูกพืชและอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหลายร้อยชนิดรวมทั้งไฮไลท์ของที่นี่ สวนดอกไม้เมืองหนาวที่บานตลอดทั้งปี ภายในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ ที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้มีอาชีพ สร้างงานให้กับคนในชุมชน สัปดาห์หน้าเราจะมาดูความเข้มแข็งของวิสาหกิจชุมชนที่นี่กันต่อค่ะ มาดูแนวคิดการสร้างน้ำสร้างป่า ตามศาสตร์พระราชา ณ บ้านไร่ตะวันหวาน อำเภอลำทับ จังหวัด krabi ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ